เป็นการเฮ็ดเทื่อแรกเด้ครับ อุ้ย กระดกเติบเด้ครับนี่ เอ้ย ยุ่มนี่ นี่ เริ่มบานนะครับ อุ้ย สวัสดียามเช้าๆ ครับผม อ้าว นี่ก็ถึงเวลาที่รอคอยครับ เห็ดเฟืองครับนี่ เฮ็ดไว้ข้างบ้านสองอัน 10 กว่ามื้อแล้วครับ เมื่อวานว่าสิเก็บมันก็บ่ทันได้อันนี้ปานใดครับ มื้อนี้บานบ่จักจังหวะ ไปครับ ลุ้นนำกันครับ ว่ามันสิเป็นดอกจั่งใด เอ้า มันยังท่อเก่าอยู่ ตั้งกล้องไว้ครับ ตั้งกล้อง อุ้ย เป็นการเฮ็ดเทื่อแรกเด้ครับ อุ้ย กระดกเติบเด้ครับนี่ เอ้ย ยุ่มนี่ พี่ นี่เริ่มบานนะครับ อุ้ย นี่ครับ ได้ครับ เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ หาเฮ็ดเทื่อแรกนะครับนี่ อุ้ย ไป เก็บครับ เก็บ เก็บ เอาครับผม นี่ ได้เวลาเก็บผลผลิตแล้วครับ โอ้โห จัดไปเนาะ โอ้โห ปาดขาไปนำเลยเนาะ โอ้โห มีดทหารมาลูก คือภูเขา โอ้ my god
ข้อยบ่ฮู้จักเห็ดฟาง
นี่ละเห็ดฟางลูก โอ้โห ตัวนี้กำลัง
คือสอน
สิบาน
อันน้อยๆ มันยังบ่เกิดเลย บ่ต้องหาเอาติ เกิดแล้วเกิด
เขาก็ปลูกเอานี่แหละ นี่ อุ้ย ไข่งามๆ ครับผม โอ้โห มีดบ่เข้า เอา ฝนมีดใหม่ก่อน <laughs> มาครับต่อ หั้นกะ อันนี้เนาะ มีดบ่เข้าครับ ไปฝนมีดใหม่ ยังคือขาขาดไปเลยบัดนี้ มันเป็นอิหยังอยู่นี่ อุ้ย โอ้ เอาอยู่บ่ละแนวนี่ มันคือเกิดบิดเบี้ยวไปทั่วทีป ปาดลงหม่องเก่าเนาะ พานเป็นเชื้อไปอีก เอ้ย นี่ครับ ไข่งามๆ อู้ จะไปปาดข้างนอกเลย เก็บบ่ได้เป็น เก็บบ่หน่วย เอ้า มันได้สูนนะ เก็บครับ นี่ครับ เก็บครับ อื้อหือ ฮากมันคือแน่นแท้ ดึงจนดอกขาดเบิด แน่นครับ แน่น อุ้ย ไข่ใหญ่ครับ ไข่ใหญ่ นี่ครับ มันติดกัน อื้อหือ มันบิขาดไปเลย นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับโอ้ยไข่ใหญ่สวยๆครับ นี่ สุดยอดครับผม เฮ็ดเทื่อแรกเนาะครับ เดี๋ยวไว้ให้มันใหญ่ก่อนตัวนี้เอาอยู่ครับตัวนี้ จังได๋ โอ้ เกิดซ้อนกันทั้งดุมสนั่นครับพอดีเอาอันข้างบนออก <coughs> โอ้ย ไอครับไอ ว่ามันเบิดยังอุ้ย signature เลยนะครับดิ นี่ครับปูมือนี่ ใหญ่กว่าปูมือเด้นี่ นี่ครับ โอ้ย ทีเด็ดเลยนะครับนี่
ล้างขาใหม่ หายยังบ่ล้าง
หวาย <laughs> โอ้
โอ้ย
เอามายุ่มใหญ่ครับ อู้พอดีเลยนี่ กระดัง
ออกแล้ว
อีเดี๋ยวมาเบิ่งที่ใด ว่าสิปาดครับบ่ทันปาดดอก
แกง
มีดบ่ค่อยเข้าปานใดนี่
เช้า เอาใส่
อุ้ยกำลังสิบานกำลังงาม
ปาดตีนออก
เดี๋ยวจะปาดมัน
ปาดตีนออก พูดดอก
เคยเห็นเขาเก็บแนวนี่แหละ เขาเก็บแล้วเขาจังปาด
นี่เฮ็ดหยัง
โอ้ย ขึ้นเบิดเหงาเลย บ่กำลังออกกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบายมันสิยก ดอกน้อยพูนดอกใหญ่
เอ้ย
ดอกนี้สิเก็บบ่
บ่
บ่ทันเก็บ
บ่ตูมบ่
เก็บ
เก็บเบิด
เก็บแต่ซุ่มพอดี
แรงบาน
มื้อแลงเก็บอีกมื้อแลง นี่บ่
เอาเครื่องบ่เป็นเขาว่าบ่
นี่แหล้วเฟืองด่วนนี่ เป็นสรุปแล้วเฟืองก็เป็น กากมันที่บ่เป็น
มันนี่เด้ตัวนี้บ่
มันเป็นเชื้อราหลาย
ว่ามันสิเกิดดอกหลาย
สู้เฟืองบ่ได้
กากมัน โบราณเนาะ เฮ็ดเฟืองว่ะ
พี้ กำลังแตกเม็ด
กากมันบ่ได้ หากันยัง
กลางมันก็เป็น
ตัวเดียวโตดโตด
ใส่ล่ะ
ตัวสุด
นี่บ่
ดอกจูมมันหนัก หนัก
<laughs>
ขายถูก โลละ 10 บ่ ช่วงนี้มันโลละ 100 80
จังได๋
นี่ โล 40 เข้าไปบ่ได้ ตอนนี้เก็บอยู่บ่อีก
เอาไปเก็บมื้อแลง
ได้
ใส่นี่บ่
มันอยู่กันสอง
ฮะ เอาไปเก็บมื้อแลง
นี่ซุ่มนี่บ่เป็นแม่นบ่
เป็นอยู่แต่มันบ่ทันเป็น อู้ ได้หลายเติบเลยนี่
ไป แม่
เอาไปปาดตีนกัน
แม่